ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยครับ จะ จะดีจะแย่ อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเรา เราไม่รู้ตัวเองหรอกจนกว่าจะมีคนบอก บอกเราว่าเราเป็นยังไง อะไรอย่างเงี้ยครับ จน จนมีคนบอกว่า เฮ้ย มันไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้นะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็ อ๋อ โอเค ๆ เข้า คือแบบรับเต็มที่เลยครับ รับ โอเค เข้าใจเลย คือ คือเรา เราโลกแคบเกินไปจริง ๆ อย่างเงี้ยครับ ก็ได้เรียนรู้ครับ ผมว่าเป็น เป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งที่เราได้ ได้เรียนรู้ ได้ ได้รู้ รู้จักตัวเองมากขึ้นด้วยว่า เฮ้ย สิ่งที่เราคิดมัน บางอย่างมันไม่ถูกต้อง มัน มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป เรียกว่าไปยึดติดความคิดของเรามากขนาดนั้น อะไรเงี้ยครับ เราก็เปลี่ยนแปลงได้ อะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ผมว่าต้อง ต้องขอบคุณหลาย ๆ หลาย ๆ อย่างที่เกิดขึ้นช่วงที่ผ่านมานะครับ ที่ ที่ทำให้เราแบบได้ ได้เห็นตัวเองมากขึ้น ได้เห็นแบบภาพกว้างของ ของสิ่งที่เกิดขึ้น อะไรเงี้ยครับ ไม่งั้นเราก็จะเห็นมุมแคบ ๆ ของเราอยู่แค่เนี้ยว่าแบบ เออ เรา เอ่อ มันคงต้องเป็นแบบนี้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย จริง ๆ มัน มันมีความหลากหลายมากครับ
ตอนนั้นมีคนในสังคมหลาย ๆ คนอย่างเรื่องคุณออฟไปแสดงความคิดเห็นอะไรกับพี่โทอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราความรู้สึกเราเป็นยังไงอย่างเงี้ย
อะไรนะครับ
ตอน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 ที่เกิดดราม่าตอนนั้นนะเออมีหลาย ๆ คนที่ไปร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าพยายามไปอธิบายพี่โทฟังว่าเรื่องราวมันเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไง
ก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้แหละครับ อืม ได้เรียนรู้ เอ่อ หลาย ๆ อย่างอะ คือเรา คือเราในฐานะนักแสดง ในฐานะเป็นศิลปิน เรา ความรู้เราก็จะมีแค่แบบความเป็นศิลปินที่เราถนัด อย่างเงี้ยครับ เรา เราไม่สามารถที่จะ รู้อะไรมากกว่านั้น เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเรื่องของวิชาการ อะไรเงี้ย พอเรามองในมุมมองแค่แคบ ๆ แค่นี้ ใช่ไหมครับ มันก็ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยเขาตักเตือน เขา เขาคล้าย ๆ ว่าสอนว่าแบบ เฮ้ย จริง ๆ มันมี มันมี สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อะไรเงี้ยครับ เราก็ อ๋อ เออ จริงด้วย ทั้ง ๆ ที่แบบเราก็เหมือนเรา เราก็นึกว่าเราอายุมากแล้ว แล้วเราก็น่าจะรู้เยอะ แต่จริง ๆ ก็ โอ้โฮ กลายเป็นเรา เฮ้ย เข้าใจเลยว่าแบบ เออ จริง ๆ เรารู้น้อยมากนะครับ อะไรเงี้ย ก็ ก็เลยแบบขอโทษ แล้วก็แบบ เอ่อ พยายามศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้น อะไรเงี้ยครับ
ให้ระมัดระวังเราต้องระมัดระวังว่ามากขึ้นไหมพี่โทในการที่จะโพสต์หรือเขียนความคิดเห็นอะไรลงไปในโซเชียล
อืม ผมว่า ผมว่าก็เป็นเรื่อง เรื่องธรรมดาของ เอ่อ คนที่อยู่ใน เรียกว่าอยู่ อยู่ใน อยู่ในแสงสว่างอะไรงี้มั้งครับที่อาจจะต้องแบบคิดมากกว่า มากกว่าปกตินิดหนึ่งว่าแบบจะโพสต์จะพูดอะไรอะไรเงี้ยครับ เขารู้สึกแย่กับทำไมคนยังทักกันแบบนี้อยู่ในในในสังคมปัจจุบันที่มีความหลากหลายมากขึ้นความสวยงามก็เหมือนผมผมรู้สึกว่า ความสวยงามมันคงเปลี่ยนไปเยอะอะในในในยุคปัจจุบันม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 ีความหลากหลายบางคนชอบแบบนี้ก็ชอบแบบนี้อะไรเงี้ยครับเออคือเขาก็เลยอยากจะเหมือนกับ อยากจะฝากบอกไปมากกว่า เขาไม่ได้ไม่ได้อะไร
จริงๆมัน โดนหลายครั้งไหมกว่ากว่าที่เขาจะเออตัดสินใจพูด
เห็นบอกโดนมาตลอด
โดนเขาเขาก็โดนอยู่เรื่อยเขาเขาก็เล่าให้ฟังว่าคือแบบคือตั้งแต่เด็กแล้วเขาก็เป็นคนตัวผอมอะไรเงี้ยครับเป็นคนที่แบบทรงเนี้ยแล้วคนก็จะชอบว่าแบบเฮ้ยอดอาหารเหรอหรือกินไม่พอเหรออะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเขาก็กินเยอะมากเขาแบบเขากินเยอะกว่าผมอีกอะบางทีอะ
หรืออะไรแบบ
แต่เขาไม่พูดเอง
ใช่เขาก็น่าจะเป็นคนที่เป็นสรีระแบบนั้นอะไรเงี้ยครับ
ให้กำลังใจแก้วยังไงบ้าง
ให้กำลังใจยังไงครับก็อยู่ด้วยกันทุกวันก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้วครับ
เออ
ต้องมี
เขาเขาจริงๆเขามีปรึกษาเราก่อนไหมก่อนที่เขาจะแบบเฮ้ยเราเราควรจะโพสต์ไหมหรือเราควรจะแบบเม้นตอบเขาไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เรา คือ คือต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วครับเราเราก็เคารพในในการตัดสินใจของกันและกันอยู่แล้ว
จริงเรารู้สึกไงที่แบบว่าตอนนี้ยังมีคนมาบุลลีเรื่องอย่างนี้อยู่ อยู่ตลอด
อย่างเราอะครับ เอ่อ คือ คืออย่างอย่างอย่างผมเองเป็นเหมือนคล้ายๆตัวตลกในกลุ่มอยู่แล้วก็จะโดนบุลลีตลอดก็ไม่ได้เออโดนแซวตลอดอะไรเงี้ยแบบเท้าผมจะเหมือนแบบตีนหมีอะไรเงี้ยแบบเป็นแบบ อ้วนๆบวมๆเราก็โดนแซวอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วเราก็เลยเหมือนเราเรากลายเป็นชินกับเรื่องนี้แต่ว่าพอแบบทุกวันเนี้ยเราเราเห็นแบบสังคมแบบว่าพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะขึ้นเราก็รู้สึกว่าอ๋อจริงๆแล้วมันมันมีวิธีการทักทายกันอีกแบบหนึ่งนี่หว่าอะไรเงี้ยครับมันมี มันมีมุมมองอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็แค่ก็แค่มองเห็นว่าเออมันมันก็มีมุมมองหลากหลายมากขึ้นอะไรเงี้ยครับ